ทำเสร็จแล้วคุณผู้ชม น้ำก็จะลดความรุนแรงลง ปลาก็จะขึ้นมาได้ แบ่งเป็นสองทางเลยเห็นไหม ไอเดียจ้อยๆ ง่ายๆ <laughs> เมื่อกี้เห็นดิ้นพอกระดุบกระดุบอยู่ นี่ อ้าว ลูกปลาชะโดคุณผู้ชม เออ มีลูกปลาชะโดด้วยเนี่ย นั่นน่ะ อ้าว อย่างนี้ปลาก็ไปไม่ <laughs> เอ้ย ทำไงอ่ะ เราจะมาอยู่ช่วยอย่างนี้ตลอดมันก็ไม่ได้หรอก อวบอั๋นดีจังเลย ชะโดน้อย ไป สู้ เนี่ย ลงมาเฉยเลย เออ ที่มีปลาอะไรมาดิ้นดุบดับดุบดับอยู่เนี่ย ขึ้นมาแล้วคุณผู้ชม ขึ้นมาเรื่อยๆ เลย มันมีตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ มาฝั่งนี้ นี่ตัวใหญ่ดี เอาลองดูสิ ขึ้นไปเลย นี่ตัวน้อยคุณผู้ชม นะ ตัวน้อยมีแรงเยอะ ดูนะ ตุ๊บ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  น่าเหมือนมีตัวใหญ่จริงๆ อะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ ซ่อนแอบอะ <laughs> เห็นไหม มือ เห็นเทน ทำไมมันช้ำหมดเลยตัวเนี้ย โอ้ เอาลองทดลองดิ ขึ้นได้ไหม ลองดู จะลองดู ชัดเลยนะ ตัวเบ้อเร่อเลยมั้งนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ดูวิถีชีวิตเขา เห็นไหม ไหวไหม เอา คุณผู้ชม ถ้าไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนทางให้เขาใหม่ มันก็ลึก มันก็สูงอะเนาะ ไม่น่าจะใช่นะ น่าจะเปลี่ยนตรงนี้แหละ เข้าใจแล้ว ถึงมันขึ้นตรงนี้ง่าย แต่มันก็ต้องมาชนตรงนี้ ทีนี้มันก็ชันอย่างเก่า น้ำไม่พอ โอ้โห น้ำไม่พอมั้ง คุณผู้ชม เปลี่ยนทางน้ำแล้ว เอาตี้ เอาตี้ สู้ หนูสู้ แล้วหนูจะขึ้นไปกันทำไมเนี่ย ไม่ถูกสุขอนามัยหรอก พอเข้าใจแล้วล่ะ ไปไหนแล้ว <laughs> นี่ นี่สองตัวเลย ไป เอ้า ขึ้นไป ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยครับ